คลังเผยเก็บภาษีขายหุ้นภาษีคริปโตเป็นไปตามกฎหมายขยายฐานภาษีคลังเขาว่าไงเรื่องนี้ต้องฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐได้พูดถึงกรณีที่มีผู้คัดค้านในเรื่องภาษีการขายหุ้นและภาษีสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีโดยกรมสรรพากรกำลังหารือกับสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยซึ่งการเก็บภาษีคริปโตในปัจจุบันท่านรัฐมนตรีคลังบอกว่ามันก็มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วและเมื่อปี 2564 ก็มีคนที่ยื่นเสียภาษีตัวนี้แต่ในปี 2565 จะกำหนดในรายละเอียดให้ชัดเจนเพื่อให้การยื่นแบบง่ายขึ้นรัฐมนตรีคลังว่าแบบนี้นะเราไม่ได้ขยายฐานภาษีมานานแม้เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวมากกว่าในอดีตแต่รายได้จากภาษีต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศหรือ GDP ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรามีข้อยกเว้นทางภาษีเป็นจำนวนมากเพื่อสนับสนุนในบางภาคส่วนแต่เมื่อการสนับสนุนมาระยะหนึ่งและถึงเวลาที่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองการยกเว้นก็ควรลดลงนะครับนี่รัฐมนตรีคลังเขาว่าแบบนี้ค่ะการเก็บภาษีคริปโตไม่ได้ต้องการควบคุมการขยายตัวของคริปโตแต่เนื่องจากภาษีตัวนี้ถูกกำหนดไว้ในกฎหมายปัจจุบันอยู่แล้วส่วนการเก็บภาษีจากการขายหุ้นก็เช่นกันมีการกำหนดไว้ในกฎหมายเพียงแต่ยกเว้นให้เท่านั้นในเรื่องการจัดเก็บภาษีจากการซื้อขายหุ้นนั้นในต่างประเทศมีการเก็บจากกำไรจากการลงทุน Capital Gain หรือภาษีธุรกิจเฉพาะเช่นเดียวกับภาษีคริปโตที่มีการเก็บภาษีจาก Capital Gain หรือจากรายการธุรกรรมซึ่งเรากำลังพิจารณาในเรื่องแนวทางการจัดเก็บภาษีทั้งสองตัวนี้ว่าจะเลือกแนวทางใดส่วนข้อเสนอของภาคเอกชนในเรื่องภาษีคริปโตที่ต้องการให้นำผลขาดทุนมาหักออกจากผลกำไรได้ด้วยนั้นกำลังพิจารณาในเรื่องแนวทางการจัดเก็บซึ่งแนวทางการนำขาดทุนมาหักกลบก็อยู่ในหนึ่งของแนวทางที่กำลังพิจารณาอยู่ด้วยนายอาคมยังปฏิเสธที่จะตอบถึงกระแสข่าวที่อาจจะมีการยกเว้นภาษีคริปโตหากรายได้ต่อปีไม่ถึง 200,000 บาทนั้นเขาระบุเพียงว่าเป็นเรื่องที่กรมสรรพากรกำลังพิจารณาในรายละเอียดนายอาคมยังบอกด้วยนะส่วนการเก็บภาษีจากการขายหุ้นนั้นก็มีแนวทางว่าจะเก็บจากการขายต่อครั้งหรือจะเก็บจาก Capital Gain ซึ่งถ้าจัดเก็บจาก Capital Gain จะกระทบนักลงทุนรายใหญ่เพราะมีการซื้อขายสูงซึ่งยังไม่ได้สรุปว่าจะใช้แนวทางใดแต่ประเทศส่วนใหญ่เลือกเก็บวิธีใดวิธีหนึ่งแต่การจัดเก็บจาก Capital Gain จะมีความยุ่งยากในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลที่ต้องมีความรวดเร็วเช่นสหรัฐอเมริกาที่เก็บ Capital Gain ซึ่งระบบสามารถเรียกใช้ข้อมูลการซื้อขายแบบทุกนาทีได้
คุณเอกนิติอธิบดีกรมสรรพากรนะครับก็บอกว่าจะมีการหารือแล้วก็เสร็จสิ้นภายในเดือนมกราก็เร็วมากๆเลยก็น่าติดตามกันต่อไปแต่เพียงแต่ว่าถ้าฟังจากคุณอาคม แบบให้สัมภาษณ์มาอาจจะฟังแล้วอาจจะมึนๆนิดนึงนะครับว่า logic มันจะซ้อนกันอยู่แล้วมันเหมือนมันไม่ได้ไปทิศทางเดียวกันเพราะว่าเวลาเราคุยเรื่องขายหุ้นเนี่ยจริงๆหุ้นน่ะมันคำนวณง่ายกว่าคริปโตเยอะเพราะว่าความซับซ้อนมันต่ำกว่าเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเวลาเราลงทุนเนี่ยมันมีให้ความรู้สึกใกล้เคียงกันไม่ว่าหุ้นหรือคริปโตเราก็เลยเอามันไปเปรียบเทียบกันแต่จริงๆแล้วตลาดหุ้นเนี่ยไอการที่มันมีการยกเว้นภาษีนั่นเป็นเพราะว่าเราต้องการจะให้ตลาดทุนมาช่วยพัฒนาประเทศมันก็เลยมีการยกเว้นเยอะจากบริษัทจดทะเบียนก็มีการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีการยกเว้นภาษีที่ค่อนข้างเยอะมากถ้าเอาความแฟร์แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้แฟร์กับประชาชน
เออ อืม
ทุกคนแต่ว่ากลายเป็นว่าอาชีพนักลงทุนเนี่ยรวยมากๆนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยภาษีไม่ต้องเสียในตลาดเลยนะครับก็เหมือนพอร์ตเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านจะขายหุ้นเท่าไหร่จะอะไรยังไงมันได้รับการยกเว้นภาษีทั้งหมดตัวผมเองก็อยู่ในตลาดทุนเรียกว่ามันเป็นช่องทางพิเศษอ่ะมันก็ไม่ได้แฟร์กับทุกคนแต่ถ้าบอกว่ากระทบนักลงทุนรายใหญ่ก่อนก็แสดงว่ามันก็คนกระทบกลุ่มน้อยกว่าเราว่าเราควรจะสนใจที่กระทบคนหมู่มากมากกว่าแล้วก็ใครที่ได้
อืม อืม อืม
capital gain ไปเยอะเขาก็ย่อมจะจ่ายภาษีได้เยอะอันนี้มัน basic concept ผมก็งงว่าทำไมเขาไปห่วงนักลงทุนรายใหญ่ก่อนแปลกที่1แปลกที่2ก็คือคุยเรื่องภาษีคริปโตเคอเรนซีบอกว่าเอ้ยมันมีอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันยังไงทุกคนสร้างรายได้ในประเทศนี้ก็คงจะต้องมีหน้าที่ในการดูแลเหมือนรับผิดชอบต่อสังคมนั่นแหละก็คือถนนเราก็ใช้โรงเรียนเราก็ใช้ทุกอย่างมันใช้หมดอันนั้นผมว่าก็ถูกต้องอยู่แล้วไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าที่เขามีปัญหากันเนี่ยจริงๆน่าภูมิใจกับชาว
อืม
beartai BRIEF นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราขยายประเด็นสัปดาห์ที่แล้วมันโอ้โหสนุกสนานมากแบบกลายเป็นข่าวใหญ่มากเลยเพราะเช้าๆนี่ยังไม่คึกมากแต่พอเราคุยกันไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆขาดทุนไม่เอามาหักมันก็คือมันก็ไม่แฟร์อยู่แล้วด้วย
อืม อา
concept กลายเป็นว่าถ้าเราคำนวณขึ้นมาจริงๆก็คือคริปโตบ้านเราไม่ต้องเกิดครับที่สำคัญอาคมเนี่ยเก็บค่า
อืม
license exchange คริปโตด้วยนะครับในไทยคนจะเดินเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยเขาไปเก็บค่าตบหน้าประตูบอกว่าจ่ายค่า license มานะแล้วจ่ายค่า fee มาถึงจะทำธุรกิจนี้ได้เสร็จปุ๊บบอกว่าไม่ได้แล้วต่อไปนี้จะต้องจ่ายภาษีด้วยนะคนที่มาใช้ในขณะเดียวกันเรามีผู้เล่นอย่าง
อืม
Binance เนี่ยครับที่เขาไม่สนใจอะไรกับประเทศเราข้ามเข้ามาก็ทำกิจการแข่งกับคนข้างในของเราเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่แฟร์ต่อทั้งผู้ประกอบการต่อทั้ง
อืม อืม อืม
คนใช้งานคริปโตเคอเรนซีในเมืองไทยในมุมของรัฐมนตรีการคลังเนี่ยฟังแล้วดูยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ถ้ากรมสรรพากรผมว่าภาพการเคลื่อนไหวค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ามีการพูดคุยกับสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลสมาคมธุรกิจร่วมค้าของ Exchange ด้วยน่าจะรอดูว่าทิศทางเป็นยังไงสมาคมเนี่ยพี่บิดแกก็ออกมารีบแถลงคิดว่าน่าจะมีการพูดคุยกันอีกเยอะแน่นอนอะไรที่มันแฟร์สำหรับคนหมู่มากผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าคริปโตเคอเรนซีมันเก็บยากมากมุมมันยากพอสมควรทีนี้ก็ต้องถามว่าถ้าเราอยากจะส่งเสริมมันจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นกิจการพิเศษได้ไหมแล้วก็มันยังเล็กอยู่มากถ้าปล่อยให้มันโตกว่านี้เราค่อยมาทำทีหลังคล้ายๆกับภาษี VAT ที่ตั้งไว้แล้วก็เวฟไปก่อนชั่วคราวถึงเวลาถ้ามันเติบโตมันน่าจะสร้างรายได้ให้รัฐมากกว่าที่เราจะรีบทำแท้งก่อนที่ทุกอย่างมันจะโตมองมันเหมือน
อืม
threat มากกว่านะครับซึ่งจริงๆแล้วคุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยการคลังมีการบอกว่าไม่ได้เกี่ยวว่ารัฐบาลไม่มีเงินยืนยันว่ารัฐบาลยังมีเงินแต่ว่าการจัดเก็บภาษีทำเพื่อความเป็นธรรมไม่เช่นนั้นภาคการเงินถือเป็นภาคของคนอีกกลุ่มหนึ่งอีกระดับหนึ่งไม่งั้นคนรวยก็รวยถึงเวลาหายไปไหนก็ได้กลายมาเป็นรัฐบาลก็ต้องไปเยียวยาคนได้รับผลกระทบอันนี้ก็เป็นคำพูดที่ดีครับแต่ว่าต้องแสดงให้เห็นให้ชัดเจนว่าจริงๆมันมีภาษีอีกเยอะมากที่คนรวยเนี่ยโหอยู่ประเทศเราคนรวยมันสบายกว่าเยอะมากจริงๆอย่าให้ลงรายละเอียดเดี๋ยวมันจะยาวมากครับ
อืม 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 <chuckles> ต้องทำให้จริง คือประเทศไทยเรานี่คือคนที่เขารวยมากคนที่เขาเข้าถึงแหล่งอำนาจเขาเข้าถึงขุมอำนาจเนี่ยเขาได้รับยกเว้นอะไรมากมายนะแต่คนที่มีเงินแต่ว่าคือมีเงินจากการทำมาหากินทำธุรกิจได้กำไรเนี่ยคือเป็นคนที่พอมีเงินที่เราเรียกว่าคนชั้นกลางเนี่ยกลับเป็นคนที่เหมือนถูกกดทับทั้งจากข้างบนข้างล่างนะดิฉันพูดตรงๆนะประเทศไทยเราตอนเนี้ยเป็นแบบ
ใช่ ใช่ เขาแบกภาษีเยอะสุดตรงเนี้ย <chuckles> อืมใช่
นี้คือคนที่เขา อาๆคนชั้นกลางเนี่ยแบกเยอะสุดเลยทั้งบนทั้งล่างนี่มันกดทับเข้ามาแต่คนที่เขาแบบมีล้นไปเลยอะเขาก็จะแบบ
ใช่
เขาก็จะอยู่ในจุดที่เขา ล่องลอยล่องลอยสบายๆนะ
ก็ถ้าตราบใดเรายังเห็นการปลูกกล้วยกลางเมืองได้หลบภาษีที่ดินหรือภาษีมรดกที่ชิลกันเหลือเกินหรือภาษีการแบบโอนหุ้นนอกตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้พวกนี้มันยังมีความไม่แฟร์อีกเยอะมากๆเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าอันนี้ไม่ให้เก็บนะครับก็คือจริงๆมันก็กฎหมายก็คือต้องบังคับใช้ทุกคนเท่ากันแค่นั้นเอง
เออ เออ เออดิฉันชอบที่คุณแม็กพูดปลูกกล้วยกลางเมืองก่อนเนี่ยมันจะมีที่ผืนใหญ่มากที่อยู่ริมถนนที่แบบมันเป็นที่รกร้างซึ่งเราก็เคยได้ยินว่าที่ตรงนั้นเป็นของใครอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามาเคลียร์พื้นที่แล้วนะแล้วก็ปลูกกล้วยนี่แหละปลูกกล้วยปลูกมะนาวเยอะมากดิฉันก็
<chuckles>
เขากำลังจะทำอะไรไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
เรามีเรื่อง ที่งงๆอยู่เยอะพี่หรือแม้กระทั่งโฆษณาโซดายี่ห้อของเบียร์อย่างเงี้ยเราก็ปล่อย
เออ
แล้วมันก็เหมือนมันดูแล้วมันก็แบบก็เห็นชัดกันอยู่แล้วอาบอบนวดเงี้ยก็ชัดเจนอะไร
เฮ้ยๆ เฮ้ยๆ อย่าไปพูดอย่าไปพูดเลย <chuckles>
อืม เออเนี่ยมันเราก็พูดก็ไม่ได้ผมก็เอ๊ะเราจะอยู่ประเทศนี้ได้
เออ <chuckles> เออเราจะอยู่ประเทศนี้เราก็ต้องงี้เราเห็นด้วย
<chuckles> มันเหมือนห้ามตั้งคำถาม
ปลูก ปลูกมะนาวริมถนนพระรามเก้าเราก็เห็นแล้วนะเออริมถนนพระรามเก้าอะ
เออ ใช่